สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เพิ่งจัดงานวันเกิดให้เดือนก่อน กรุง ศรีวิไลตกใจ สมบัติ เมทะนีเสียชีวิต ชี้เพิ่งจัดงานวันเกิดให้เดือนก่อน จากกรณีการเสียชีวิตของพระเอกตลอดกาล แอด สมบัติ เมทะนี ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง และพระเอกตลอดกาลอย่างกระทันหัน ในวัย 85 ปี ท่ามกลางความเสียใจของทั้งลูกหลานในวงการและแฟนๆ โดยกาญจนาเมทะนี ภรรยาแอดสมบัติ เปิดใจถึงนาทีที่พบร่างสามี ระบุสามีวัย 85 ปี เสียชีวิตช่วงเช้าที่ผ่านมาอย่างสงบ ณ บ้านพักซอยลาดพร้าว 71 พบร่างไร้วิญญาณบนเตียงนอน ราว 6 นาฬิกา ขณะนี้กำลังแต่งตัวให้พระเอกตลอดกาล ก่อนจะเคลื่อนร่างไปทำพิธีบำเพ็ญกุศล ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ด้านกรุง ศรีวิไลเพื่อนสนิทของแอดสมบัติ เปิดใจกับเนชั่นออนไลน์ถึงข่าวเศร้านี้ว่า รู้สึกช็อกและใจหายเป็นอย่างมากเมื่อทราบข่าว คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเร็วเกินไป ยังไม่ทันตั้งตัว เพราะเมื่อเดือนก่อน ตนเพิ่งไปร่วมงานวันเกิดสมบัติ เมทะนี ในตอนนั้นยังร้องเพลงเต้นรำด้วยกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ยังได้แซวในงานนั้นด้วยว่า ปีหน้าจะได้ร่วมจัดงานกันอีก กรุง ศรีวิไลเล่าด้วยว่าคบหากับสมบัติมากว่า 53 ปี เป็นมิตรภาพพี่น้องที่งดงาม ตนเองเป็นคนที่ได้เล่นภาพยนตร์ร่วมกับสมบัติ เมทะนีมากที่สุด ทั้งยังบอกด้วยว่าสมบัติเป็นคนที่ทำให้วงการหนังไทยตื่นตัว ซึ่งหนังที่สมบัติเล่นทุกเรื่องจะทำรายได้ถล่มทลาย เป็นคนที่จริงใจไม่อิจฉาริษยาชอบช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งตนเองรู้สึกเสียใจกับการจากไปครั้งนี้เป็นอย่างมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ